โอ้คุณโกริลาก็บอกว่าชุดสวยจัง แต่จะใช่ของฉันหรอก็เลยลองสวมดูอีกทีนะคะ ฉันติดกระดุมไม่ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Pinkplayroom นะคะ วันนี้หนังสือที่จะนำมารีวิวก็คือเล่มนี้เลยค่ะ เอ๊ะของใครนะ เป็นหนังสือสองภาษานะคะ ที่จะนำเด็กๆนะคะ ไปตามหาเจ้าของของกล่องใบหนึ่งค่ะ ที่เจ้าแมวน้อยเจอนะคะ รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับหนังสือเอ๊ะของใครนะนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกแมวตัวหนึ่งค่ะ เรามาดูรายละเอียดข้างในกันเลย ลูกแมวน้อยกลับจากจ่ายตลาดเห็นกล่องหนึ่งใบวางไว้หน้าบ้านนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะจะเป็นหนังสือสองภาษานะคะ ก็คือทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ข้อแนะนำสำหรับหนังสือสองภาษานะคะ คือถ้าเด็กๆเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษก็คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังทั้งเรื่องได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเนี่ย ขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่านภาษาไทยจนเด็กๆเนี่ยจำเนื้อเรื่องได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยๆสอดแทรกคำศัพท์ไปอย่างเช่นคำว่า box cat นะคะ หรือคำว่า market แบบนี้ค่ะลงไป จนเด็กๆคุ้นเคยกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ ค่อยๆอ่านเป็นประโยคสั้นๆนะคะ จนเด็กๆเข้าใจทั้งเนื้อเรื่องค่ะ กล่องใบนี้นะคะก็ไม่มีว่าเป็นของใครค่ะ เจ้าแมวน้อยก็เลยเปิดกล่องดูนะคะ นี่ก็อาจจะสอนคำศัพท์เรื่องเกี่ยวกับกรรไกรไหมพรมแบบนี้ได้ค่ะ พบว่ามันเป็นชุดมายากลสดใสสีแดง เจ้าแมวน้อยก็รีบนำมาสวมเลย แต่พบว่า ชุดใหญ่เกิน เจ้าแมวน้อยก็สำรวจดูอีกทีนึงว่า เอ๊ะ มีแบบจ่าหน้ากล่องถึงใครไหม และคราวนี้มันก็เลยเริ่มออกตามหาเจ้าของนะคะ โดยไปหาคุณหมาจิ้งจอกก่อน แล้วก็คุณหมาจิ้งจอกบอกว่าขอลองสวมดูก่อนได้ไหม มันหลวมไปคงไม่ใช่ของฉันหรอก คุณแมวแล้วก็คุณหมาจิ้งจอกนะคะ ก็เลยตามหาเจ้าของไปที่บ้านคุณหมีอ้วน คุณหมีอ้วนก็บอกว่าชุดนี้ดูเล็กเกินไปนะคะ อันนี้ก็สอนศัพท์ได้นะคะ คำตรงข้ามใหญ่เล็ก big small ค่ะ พอคุณหมีลองสวมแล้วนะคะ ก็พบว่าชุดเล็กเกินไป is quite small and tight นะคะ แบบนี้ แล้วเจ้าแมว เจ้าหมาจิ้งจอก และเจ้าหมีค่ะ ก็เริ่มออกเดินทางนะคะ หาเจ้าของคนถัดไป จึงไปที่บ้านคุณกอริลลาโอ้คุณกอริลลาก็บอกว่าชุดสวยจัง แต่จะใช่ของฉันหรอ ก็เลยลองสวมดูอีกทีนะคะ ฉันติดกระดุมไม่ได้ ตรงนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใส่อารมณ์เข้าไปนะคะ อาจจะเพิ่มความตลกให้เด็กๆได้ด้วยค่ะ คราวนี้คุณแมว คุณหมาจิ้งจอก คุณหมี คุณลิงนะคะ ก็เลยเริ่มตามหาเจ้าของกันอีก อันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับนะคะ จะสังเกตเห็นว่าก็เรียงจากเล็กไปใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็มาที่คุณช้างเบิ้มนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองคุยกับเด็กๆดูค่ะว่า เด็กๆคิดว่าคุณช้างเบิ้มเนี่ยจะใส่ชุดมายากลได้ไหมนะ แล้วก็มีคุณสิงโตนะคะ เดินหน้าเศร้าเข้ามา แล้วก็บอกว่าฉันทำกล่องใส่ชุดมายากลหายไป มีใครเห็นบ้างไหมจ๊ะ แล้วสัตว์ทั้งตัวก็ร้องว่าใช่ยูเราเจอเจ้าของแล้ว คราวนี้นะคะ คุณสิงโตก็ดีใจมากแล้วก็ได้รับกล่องคืนไปค่ะ แล้วก็เชิญสัตว์ทุกตัวไปชมการแสดงค่ะ แล้วเย็นวันนั้นนะคะ เพื่อนสัตว์ทุกตัวค่ะ ก็มาดูคุณสิงโตนะคะ แสดงมายากลเสกกระต่ายออกมาค่ะ น่ารักมากๆเลย หน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ค่ะ อย่างเช่นคำว่า address จ่ายหน้าจดหมาย amaze ทำให้ประหลาดใจค่ะ นักเขียนนะคะ คือคุณสาวิตรีพรหมพิทักษ์กุลค่ะ แล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัทนามีบุ๊กจำกัดนะคะ ราคาหลังปกนะคะอยู่ที่ 115 บาทค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้รับรางวัลนิทานภาพส่งเสริมคุณธรรม แว่นแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครั้งที่ 12 ด้วยค่ะ เรื่องส่งเสริมให้มีความซื่อสัตย์นะคะ ลักษณะของหนังสือเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เป็นปกแข็งที่เคลือบมันนะคะ ข้างในก็จะเป็นกระดาษนิทานธรรมดาค่ะ เป็นหนังสือภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดหนังสือดีๆในคลิปหน้านะคะนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ